ขออนุญาตขาย คอร์ส DBX นะครับ แท้มหาจักรนะครับ สภาพงานช่างนะครับ ตัวนี้นะครับ สัญญาณขาดขาดหายหายนะครับ จะเกิดจากตัวนี้นะครับ เมื่อบางจังหวะนะครับ เราถอดออก เสียงมันก็จะดีขึ้นนะครับ พอเสียบมาเล่นไปนานๆก็ กึกกึกกักกักนะครับผม ตอนนี้ ผมถอดตัวนี้ออกนะครับ สัญญาณขาดขาดหายหายนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ แท้มหาจักรเลยนะครับ ตัวนี้ อ่า หกพันเก้าร้อยบาท